ไก่ซื้อวัดดวงมา FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์ <c oughs> มา <c oughs> ไก่ซื้อวัดดวงมาแล้วไม่เก่งคัดไม่ผ่านเตดูแล้วไม่ผ่านผมจะทํายังไงดีครับเสีย่ยผมจะคืนเขาดีไหมหรือ,อยังไงนะครับซื้อวัดดวงมาโอเคครับไก่วัดดวงราคาไม่ไม,ไม่ไม่ได้แรงมากแล้วแต่ซุ้มฟาร์มไหนที่ขายว่าวัดดวง นะครับผมนะตัวละสามพันห้าพันเจ็ดพันหมื่นหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ว่าซุ้มฟาร์มไหนอันดับแรกคือถามว่าถ้ามันไม่เก่งไม่ผ่านแล้วเราจะทำยังไงกับไก่ตัวน,นั้นดีอันดับแรกผมแนะนำนะครับพูดเป็นกลางนะสำหรับผมเนี่ยผมเป็นทั้งพ่อค้านะขายไก่ด้วยเป็นทั้งลูกค้าซื้อไก่ด้วย ในเวลาเดียวกันทุกคนแบบผมนี่มีเยอะแยะนะครับผมแนะนําก่อนอย่าไปคืน <c oughs> ไม่คืนหรือไปเปลี่ยนเอาตัวใหม่ไม่ต้องเราก็นักเลงหน่อยนึงนะนักเลงหน่อยไม่ใช่ตีใครนะนักเลงตรงไปตรงมาอ่ะโอเคนะครับผมตอนเราไปวัดไปซื้อเนี่ยเราก็ว่าเอลเค่ละเราไม่เอาแบบคัดแล้วเ,เอาแบบวัดนะเราแบบวัดดวงนะครับ เราก็มั่นใจซุ้มฟาร,ร์มนั้นๆแล้วที่เราไปซื้อเขาเนี่ยว่าลูกไอตัวนี้พ่อนี้แม่นี้นะเราไปวัดมาห้าพันสมมุตินะ,ะวัดมาห้าพันเราได้ไก่ในราคาห้าพันในพ่อแม่ที่ดีส่วนชุดต่างๆที่เขาคัดขายเนี่ยเขาขายตัวละสองหมื่นสามหมื่นโอเคเขาคัดขายส่วนที่เราได้มานี่เราคิดในใจว่าเอตัวนี้มึงมาฟุกปั๊บนี่เก่งปั๊บนี่มีราคาแน่นอนนะครับผมนั่นคือกําไรในส่วนที่ สูฟงฟาร์มนั้นน้นเขาจะไม่ได้ด้วยตรงที่มันถ้ามันเก่งถ้ามันขายได้มากกว่าห้าพันมันคืนกําไรเราเขาจะไม่ได้กับเรานะครับเราก็นั่นแหละสิ่งที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปคืนเขาหรอกนะถ้าเราคืนนี่มันก็จะออกลูกเด็กไปเลยนะฮะเราก็วัดตัวใหม่ก็ได้ตัวเดียวอาจจะไม่ชี้ชัดวัดตัวสองก็ยังไม่เก่งเสียเปลี่ยนซุ้มก็ได้ นะก็เลิกตามเขาไปเลยนะครับไปตามที่ใหม่ไปตามซุ้มใหม่อ่าก็แสดงว่าไอไก่เขาเนี่ยไก่เขาเนี่ยมันน่าจะนะเดาๆไปมันน่าจะเอ๊ะมันวัดดวงหรือเขาคัดไม่ผ่านมาขายให้เราอ่าหรือว่ามันไม่ใช่พ่อแม่นี้พ่อแม่นี้จริงๆอ่าหรือว่าอ่ะมันทําไมมันตัวสองตัวสามแล้วมันก็ยังไม่ดี ไม่เหมือนตัวพี่ๆที่เขาขายไปตัวเราสองสามหมื่นแล้วก็รู้กตามเขานะครับไม่ต้องอไปคืนไม่ต้องไปอะไรมันะไปตามชุ่มใหม่ไปวัดชุมใหม่สองตัวก็ได้อ่ามันก็จะต้องมีเจ้าที่มันตรงไปตรงมาอยู่นั่นแหละครับสักสักทีหนึ่งชีวิตนี้มันจะซวยขนาดนั้นนะฮะนะครับผมก็แสดงว่าซุ้มฟาร์มนั้นๆที่เขาปล่อยไก่มาแบบนั้นก็เหมือนเขาคัดไก่ทิ้งนะครับผม ก็เป็นได้หรือมันไม่เก่งจริงๆในในตัวนั้นก็เป็นได้เขาอาจจะยังไม่เคยเอาไปเตะไปต่อยที่ไหนมาก็ได้นะครับเราไม่ได้ว่าไปว่าไปใส่ร้าย,ายเขานะฮะนะเราก็พูดไปในทํานองนะผมพูดให้มันเป็นกลางผมก็เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งพ่อค้านะครับก็พูดไปให้มันเป็นกลางนะฮะไม่ใช่ว่าพูดเข้าข้างพ่อค้าด้วยกันพูดเข้าข้างลูกค้า เอาเป็นกลางๆเราไปวัดเข้ามาถ้าเราเอาไปขายได้มากกว่าห้าพันล่ะมันเก่งเอาไปตีชนะมาเที่ยวสองเที่ยวแล้วมีคนมาถามซื้อเราห้าหมื่นผมถามหน่อยพี่มีกําไรอยู่สี่หมื่นห้าเนี่ยนะแล้วพี่จะเอาไปแบ่งเขาคนละครึ่งไหมละ่ะโอ้พี่วันนั้นไก่ผมซื้อมาห้าพันพี่ผมขายได้ห้าหมื่นอ่ะผมแบ่งให้พี่สองหมื่นห้าก็ไม่ได้ให้เห็นไหมละ่ะพอเป็นกําไรก็ไม่ได้ให้เขา พอมันไม่ผ่านมันแย่มาก็จะเอาไปคืนเขาไม่อย่างงี้ไม่ได้ครับมันเด็กน้อยนี่นะครับผมเรามั่นใจซุ้มฟาร์มนั้นแล้วเราติดตามเข้ามาในระยะหนึ่งแล้วว่าซุ้มฟาร์มนี้เขาเป็นคนแบบนี้เขามีไก่ายนี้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 านานะนครับผมก็ไม่อยากจะแนะนําว่าต้องไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงรหรือซุ้มฟาร์มไหนที่เขาให้ไก่วัดดวงผมมาแล้วมันไม่ดีไม่ผ่าน เสียพูดได้ไหมไม่ครับอันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ทควรพูดไปเจอเอานะครับนะไอ้ที่ผมได้มาจากเขาไม่ดีไอ้ที่พี่ได้ไปมันก็จะดีก็เป็นได้มันก็อาจจะไม่เก่งจริงๆก็ได้เนี่ยไก่ลูกพ่อพ่อแม่เดียวกันนะฮะไม่เก่งเท่ากันทุกตัวหรอกครับนะแน่นอนครับเหมือนลูกพ่อแม่เดียวกันเหมือนเรากับพี่สาวเราเรากับพี่ชายเรา เรากับน้องสาวเราน้องชายเราอ่ะเก่งเหมือนกันไหมละ่ะไม่ไอ้น้องผมขับรถไม่เป็นแต่ผมขับรถเก่งมากเลยไอ้น้องผมท, نا, ทํานาทําไรไม่เก่งนะแต่มันเก่งเนะื้อไปทํางานธนาคารเห็นไหมเก่งไม่เหมือนกันมันยังเลี้ยงไก่ไม่เป็นเหมือนเราเลยนะน้องเรานี่ไมไม่ชอบไก่สักคนนะผู้ชายสามคนนี่เราชอบไก่อยู่คนเดียวเห็นไหมนี่ครับไม่เหมือนกันหรอกนะดูพระเอกละครนางเอกหนังละครดูนีโอ้หนี่นะพี่เวียสุโขวัตดูรลอมากเลย นะครับนะน้องพี่เวียไม่ได้เป็นพระเอกพี่พี่เวียไม่ได้เป็นพระเอกน้องสาวพี่เวียไม่ได้เป็นนางเอกก็กกแก็หล่ออยู่คนเดียวแกได้ไหมหล่อและเก่งความสามารถมากมายเป็นได้ทั้งพระเอกเป็นได้ทั้งพิธีกรเห็นไหมนะี่ครับเห็นภาพไหมมันไม่ได้เก่งเหมือนกันทั้งหมดไก่แปดตัวแม่เดียวกันพ่อเดียวกันอาจจะมีเก่งตัวหนึ่งอีกเจ็ดแปดตัวนี้มันไม่ได้เก่งเหมือนกันทั้งหมดแต่มันใกล้เคียงกันได้ ใช่ไหมล่ะเออนี่อยู่ในโทนหน้าตาดีเป็นพระเอกนางเอกได้อันนี้ก็เป็นผระรลองดะนะเฮ้ยเป็นดาราได้เห็นไหมใช่ไหมล่ะ,ะเหมือนเหมือนเราอ่ะเอ๋พี่ชายเราก็ไม่ได้ชอบไก่นะแต่มันดูไก่เปลี่ยนนะเออมันเดินมาดูเฮ้ยตัวนีเ้เก่งมันดูเปลี่นด้วยเห็นไหมพี่ชายเรามันดูไก่เป็น,น,ปนนะแต่มันไม่ได้ชอบเหมือนเราเรานี่เมื่อโหนี่ขังเต็มบ้านเลยนะเห็นไหมนะครับก็เปลี่ยนได้ นะครับต้องไปคืนไว้นี่แหละนะครับเราจะไม่ต้องไม่ต้องไปต้มตม,ตมันนะสงสารมันก็เก็บไปทํานวมทําอะไรก็ได้หรือเราเอาไว้เอาไว้เช็คอีกรอบก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายเราไข่ตัวเดียวนะฮะนะครับมันอาจจะยังไม่เก่งขนนี้ขนสองมันก็อาจจะเก่งจะดีก็เป็นได้นะครับไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วนะครับเราจะเพิ่งไปตัดสินมันเร็วนะครับ ไก่บางตัวมันอาจแต่ยังไม่เก่งก็ได้แต่ขนสองขนสามขนสี่ขนห้าดูทำมันเป็นอาจารย์ก่อนก็ได้ทํามันเป็นไก่นุ่มก่อนก็ได้นะครับถ้ามันเช็คดูแล้วเนี่ยเราจะรู้หรอกว่านะครับสุ้มฟาร์มนั้นๆเนี่ยเขาคัดไก่ได้ประมาณนี้นั่นคือเรื่องของเขานะเอฟซี FC เขาอาจจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง,ยลงไม่ค่อยมีคนตามเขามันเรื่องของเขาหลังนนั้นเราก็ไม่ได้ตามเขาด้วย นะของผมก็เยอะแยะนะครับคนที่ตามก็มีคนที่ไม่ตามก็มีคนที่ตามแต่ผมก็มีไม่ไม,ไม่ไม่เอาไก่เสียแล้วนะเอ๋เอาฟังเสียพูดนะได้ได้ได้ติดตามชีวิตเสียเนี่ยชีวิตผมเนี่ยเงินเก่งนะหาเงินเก่งนะพูดดีมีหลักการอ่ะคอชมมาเยอะขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมอ่านคอมเมนต์ก็นะดีๆทั้งนั้นแหละครับนะขอบคุณมากครับไอที่มันไม่ดีก็มีอยู่นะ ก็ขอบคุณเหมือนกันนะฮะที่ทําให้ผมรู้ว่าเอ๊ะอันนี้ช่องนี้มันไม่ดีนะส่วนมากมีแต่บอกว่าผมอ่านดูนะเสียพูดให้มันเข้าเรื่องไวๆหน่อยว่าอย่างนี้นะผมอ่านดูคอมเมนต์หนึ่งหามากเลยที่ผมพูดไปยาวบางทีมันก็ลงในเรื่องนี้มันก็มันต้องมีนะมันต้องมีออกไม้ออกมือก่อนนะฮะมันต้องสิบนาทีก่อนนะฮะมันถึงจะรู้เรื่อง บางทีผมพูดในเรื่องเดียวนี่สี่นาทียังไม่พอผมเลยนะเวลาพูดมันจะต้องนะไม่รู้ว่าผมก็สไตล์ผมว่านะเดี๋ยวผมจะพยายามให้มันสั้นลงในเรื่องเดียวกันนะครับผมปรนะมาณนี้เนาะนะครับสําหรับไก่วัดดวงไม่รู้จะทํำยังไงกับมันดีนะฮะก็เอาอย่างที่ผมบอกก็ได้นะครับนะมันก็นักเลงดีผมว่า ก็เลือก,กามเข้าไปก่อนก็แล้วนะครับหรือว่าไปเอาตัวสองตัวสามมาดูัมก็จะมันก็จะได้ดีๆอยู่นั่นแหละนะนะครับนะเราไปเจอตัวใหม่ดีกว่าเราซื้อมาห้าพันเท่ากันไอตัวนี้ดีกว่าเราก็เอาไปขายได้สองหมืนห้าสมมุตินะมันก็มอถัวถัวไอพวกที่เราวัดมาเนี่ยงั้นเขาไม่เรียกวัดดวงหรอกครับวัดดวงก็คืออ่าคุณจะดวงดีหรือคุณจะดวงไม่ดีมันก็เหมือนซื้อหวยนะครับนะอ่า แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกครับเพราะว่าไก่สองตัวผมยังเล่นไม่ถูกเลยว่ามันตัวไหนมันจะชนะไอ้หวยนี่ไม่รู้ขี่ตัวนะครับนะโอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสััสดีครับ